คนร้ายฆ่า3ศพ
ครับ
พ่อแม่ลูกลูกอายุ11ขวบลูกผู้หญิงด้วยนะไปดูที่เกิดเหตุโอ้โหเฮ้ยตาบุญส่งเมียแล้วก็ลูกสาววางเรียงกันเลย
ครับ อืม
โดนมัดมือ
ครับ
แล้วก็เอาขวานฟันหัวแบะเลย 3ศพเลย
โอ้ ครับ
ไอ้เราก็ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ไม่รู้ว่าใครก่อเหตุเดินตามรอยเท้าชายหาดเนี่ยไปปรากฏว่ามันไปบ้านนายศักดิ์สิทธิ์ก็รู้ว่าไอ้ศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็นคนร้ายเพราะรอยเท้าที่มันไปตามชายหาดเนี่ยปกติเนี่ยถ้าน้ำขึ้น
อืม รอยมัน
มันก็จะรอยเท้าหาย
อืม ครับ
แต่บังเอิญเราไปที่เกิดเหตุเร็วน้ำทะเลมันยังไม่ขึ้นรอยเท้ามันยังไม่หายก็ตามรอยไปได้ไปชายทะเลเราก็เข้าค้นบ้านนายสิทธิ์สมัยนั้นไม่ต้องขอหมายศาลเราเป็นหัวหน้าสถานีเนี่ย เราเข้าค้นได้เลย
อืม
ตัวหมายมาเองก็เข้าค้นก็ไปเจอสมุดบันทึกมันไอ้นี่โรคจิตมันบันทึกเข้าไว้ว่าวันนี้มันก่อเหตุฆ่าตาบุญส่งเนี่ยเอาปืนจี้บังคับแล้วก็มัดแล้วก็เอาฝานฟันหัวเพิ่งบันทึกสดๆร้อนๆแล้วมันบันทึกก่อนหน้านั้นฆ่ามา17ศพ
โอ้โฮ
เป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่งไปก่อเหตุนะเราก็เอาคดีที่มันยังสดอยู่คดีสดเนี่ยคือพยานหลักฐาน นะเมื่อก่อนยังไม่มีการตรวจ DNA พยานตายหมดแล้ว
อาก็คือคนที่ตายน่ะ
ไอ้ผู้เสียหาย 3 คนเนี่ยตายบ้านหนึ่งเขาอยู่3คนมันฆ่าเขามันก็สนิทสนมเราก็ออกหมายจับไอ้ศักดิ์สิทธิ์ได้
อืม
และคนกลัวมากไอ้สิทธิ์นี้มีปืนอาก้าประจำตัวกับปืนพกสั้น11 มม.
สิทธิ์นี่แก่ไหมอายุเท่าไร
ไอ้ศักดิ์สิทธิ์ก็อายุ30กว่ามั้ง
โอ้โฮ
36 37 กำลังหนุ่มชาวบ้านไม่กล้าออกไปทำไร่สับปะรดคือไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน
กำลังหนุ่มเลยตอนนั้น
ปล่อยไร่ทิ้งร้างเลย8เดือน
กลัวไอ้สิทธิ์เนี่ย
กลัวไอ้สิทธิ์แล้วก็แจ้งมาที่อาตลอดว่ามีคนเจอไอ้สิทธิ์ที่นั่นเจอที่นี่เราก็เอากำลังไปรถโฟร์วีล2คันไปตามล้อมไอ้สิทธิ์ยอดเขานั้นยอดเขานี้8เดือนไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ตามแต่ไอ้สิทธิ์เนี่ยแล้วก็ไม่เจอคือใครจะยิงปืนกลมือปาดเขาก็เข้าใจว่าไอ้สิทธิ์ไปเจอตรงไหนเขาว่าเฮ้ยไอ้เสือสิทธิ์คนกลัวกันมาก คนสามร้อยยอดคนปราณบุรีกุยบุรีไม่กล้าออกบ้านไปเก็บสับปะรดเศรษฐกิจเสียหายหนักเลยจนกระทั่งไอ้สิทธิ์นี่มันมีเมีย
ครับ
เราก็ไปจับจดหมายได้ จดหมายนี่ส่งมาจากลาวแต่มันก็ไม่ได้ลงชื่อหรอกแต่อามจำลายมือได้ลายมือที่มึงบันทึกกับลายมือในจดหมายเนี่ยเหมือนกัน
อะฮะ
เราก็ว่าน่าจะเป็นไอ้สิทธิ์แต่เราก็มีรูปถ่ายไอ้สิทธิ์เนี่ยนะก็เหมาเรือ ไปข้ามทาง หนองคายไหมเลยหนองคายไปหน่อยมั้ยมันจะมีเรือหางยาวๆ 2-3 วาน่ะแล้วติดเครื่องอ่ะ เหมาเลยว่าเหมาเดี๋ยวผมไปแล้วก็พี่จอดรอผมตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนนะ ผมขึ้นไปทำธุระหาพรรคพวกหาญาติเดี๋ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมกลับมาเราก็เข้าไปที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็ขึ้นไปถามเลยครับไปถามตรงๆไปกับลูกน้องสองคนลูกน้องไม่ได้เป็นตำรวจ ไปถามว่า ผมจะมาหาญาติผมพรรคพวกผมเพื่อนผมเนี่ยเข้ามาทำมาหากินฝั่งลาวเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยรูปร่างเนี้ย
มีรูปให้ดูอ่ะ
มีรูปให้ดูว่าพี่รู้จักไหมอะไรไหมไปถามชาวบ้านน่ะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละออกมาเลยออกมาสะพายปืนอาก้ามาด้วยมันบอกว่า
ครับ อา ครับ
มึงเป็นใครไอ้สิทธิ์นี่มันบอกไม่รู้จักพวกมึงมันระแวงอ่ะมันรู้ตัวเดี๋ยวมันฟาดเราแน่เลย
อืม
มันเป็นเขาเรียกกองหลอนตำรวจบ้านลาวแล้วมันเป็นพรรคพวกของไอ้สิทธิ์ไง
ครับ
เราก็บอกโอ้ผมมาดีครับผมจะมาหาเขาครับเคยรู้จักกันเขามาทำมาหากินทางนี้ก็อยากจะมาทำมาหากินที่ลาวบ้างอะไรบ้าง
อา ครับ
จะได้มาติดต่อซื้อของแอบนำเข้าประเทศก็พูดพลอกพลอกพลอกไปเนียนเข้าไปแล้วก็ยกมือไหว้มาอย่างเงี้ยพอยกได้จังหวะก็เสยปึ้งหงายท้องเลย
เนียนเลย ครับ เอางั้นเลย
ต้องต่อยเลยต่อยแต่ไม่ได้ต่อยมืออย่างนี้นะเดี๋ยวเราเจ็บใช้ส้นเนี่ยกระแทกคางเต็มที่ปึ้งหงายท้องเลยหงายท้องปืนมันสายสะพายปืนอาก้าเราก็ดึงปืนมาบีบตรงนี้ปลดแม็กและสไลด์ปลด
ครับ
safe ลงสไลด์ลูกออกและขว้างปืนทิ้งเพราะเราเข้าไปประเทศลาวเดี๋ยวไปหาว่าเราชิงทรัพย์
อ๋อ
แต่โดนข้อหาทำร้ายร่างกายแน่ละวิ่งบอกลูกน้องวิ่งลงแม่น้ำเลยวิ่งมาที่ไอเรือที่เช่าเขาไว้อะ
วิ่ง เออ
มันไม่รู้ไปไหน
มันไม่รอเหรอ
ไม่รอก็เลยวิ่งเลาะชายแม่น้ำก็เสียงโอ้ยโอ้ยมามันตะโกนไล่หลังมา
อืม
มันมีเรืออยู่ลำหนึ่ง
ครับ
เรือของชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวกันนะเขาหาปลาเนี่ยก็มีข่าย
อืม
วางแล้วก็มีแกลลอน5 ลิตรเนี่ย ติดอยู่สำหรับทำเป็นทุ
อืม
่นให้ลอยให้ข่ายลอยในแม่น้ำไง
ครับ
เราก็คว้าทุ่นก็ควักมีดมาก็ล้วงมาแล้วก็ตัดแกลลอนมา
อา
ชึบชึบชึบมันเป็นเอ็นผูกเนี่ยตัดมาได้4 อันคนละ2 ใบบอกลูกน้องคนละ2
ลอย
ใบโดดแม่น้ำเลยพอโดดแล้วน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยมันกว้างนะ
เออ
ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะ
ครับ
โอ้โห
ฝั่งอยู่นู่น
ไกลไกลเหลือเกินเลยแต่ว่าเราดีใจตรงน้ำมันไหล
ครับ
ถ้าน้ำไหลเนี่ยมันไม่ตายแค่ประคองตัวเดี๋ยวก็ค่อยๆไหลประคองไปเดี๋ยวก็ถึงฝั่งไทยแต่ว่ามีทุ่นด้วยยิ่งสบายแต่ไม่สบายสิไอ้พวกบ้านั้น
อา ตามมาอยู่
เอาอาก้ายิงแล้วปุ๊ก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 มากันหลายคนปืนเราก็ไม่มีสู้ก็สู้ไม่ได้แล้วถ้ามันเห็นแกลลอนเดี๋ยวมันยิงใส่แกลลอนไงแกลลอนมันนะมันก็จำเป็นต้องทิ้งแกลลอน
เออ ก็ไปแต่ตัว
ก็ไปแต่ตัวแล้ววะไม่ตายหรอกวะแต่ไม่ได้ทิ้งหมดนะทิ้งลูกอีกลูกก็มาอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเห็นแกลลอนนะมันก็ยิงเราอย่างเดียวเลย แล้วมันกลางวันเหตุเกิดกลางวันน่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีทางสู้เลย
เออ
มีมีดไปอันเดียวปรากฏว่ามันรู้ว่าตำรวจตามไปที่โน่น
ไอ้สิทธิ์อะนะ
หนีกลับมาอุดร
ครับ
มันกลับไปหาญาติมันญาติมันเป็นรองผู้กำกับที่อุดร
อืม
ผมก็ไม่ได้จับมันได้เราประสานขอความร่วมมือกับไอ้ตำรวจเมืองอุดรธานีชื่อพันตำรวจโทเหิมหานมีสะอาดเรารู้ว่ามันไปพักอยู่ตรงนี้ไปขอความร่วมมือเขาไอ้เหิมหานก็เลยจับตัวเขาไว้ได้เรียบร้อย
ครับ อ
ท่านพันเอกปัญญามาเม่นตอนนั้นพลเอกปัญญามาเม่นเป็นผู้กำกับเมืองอุดร
ครับ
ก็แถลงข่าวเลยผมก็ไม่ได้ไปแถลงข่าวเขาด้วยแล้วปล่อยเขาแถลงข่าวนักข่าวก็มาถ่ายรูปกันอะไรกันผมก็บอกไปผมรับตัวกลับสามร้อยยอดนะ
เออ ครับ
กูบอกมึงแล้วไงบอกกับแม่มึงอะว่าให้มอบตัวถ้าไม่มอบตัวเนี่ยให้คุณแม่เรียกเอานะว่าจะเอาเจอศพไม่เจอศพแต่แม่มึงเลือกเจอศพ เดี๋ยวจัดให้ ก็พามันก็สูบบุหรี่สอบมันมีรูปแต่ผมไม่ได้เก็บรูปนั่งไขว่ห้างสบายใจ
ครับ เหมือนไม่สะทกสะท้าน
น้าเป็นรองผู้กำกับด้วย
อ่า
มีเส้นไงนั่งไขว่ห้างสอบผมก็นั่งพิมพ์ ลงประจำวันก็ท่านปัญญามาเม่นนี่รุ่นน้องผมนะ
อืม อืม ครับ
ผมก็บอกขอบคุณท่านปัญญามากครับขอบคุณท่านเหิมหานมากครับ
ครับ
ไปสิทธิ์กลับบ้านเรา
อืม
เอาขึ้นรถอาก็เอามันขึ้นรถเก๋งมา
ครับ
แล้วมีลูกน้องประกบอยู่คนหนึ่ง
อืม
ใส่กุญแจมือข้างหน้า
ครับ
พอลงรถมามันบอกปวดทั้งก็จอดข้างทาง
ครับ
เป็นวัดพอดีมันแย่งปืนอาพกสองกระบอกเนี่ย
ครับ
แย่งอาก็เลยยิงอ่ะ
อ๋อวันแย่งก่อน
มันแย่งรูปสำนวนว่ามันแย่งบอกแล้วไงให้ญาติมึงเจอศพ
สำนวนว่าอย่างนี้
สำนวนว่างี้ตอนนี้จะติดคุกอีกแล้วนอกจากจะตายแล้วยังจะติดคุกอีกแล้วก็โทรศัพท์ไปบอกท่านปัญญามาเม่นกับท่านเหิมหานว่ากรณีที่คนร้ายแถลงข่าวเมื่อกี้นะตอนนี้เกิดแย่งปืนผมแล้วผมยิงตายคาประตูวัดเลยนักข่าวเตรียมจะส่งข่าวเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีส่งทางออนไลน์เนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันจะต้องฝากม้วนเทปมาให้กับ
มันจะต้องส่งตังรถทัวร์ใช่
ส่งตามรถทัวร์ก็รีบมาทำข่าวเลยเมื่อกี้แถลงข่าวเป็นๆมาดูข่าวงี้ท่านเหิมหานเนี่ยเขาเป็นคนแบบเฮียมายิงในเขตพื้นที่ผมได้ไงถ้าเฮียจะฆ่ามันเนี่ยเฮียใช้ผมเขาน้อยอกน้อยใจทำให้กูเสียศักดิ์ศรีไปจิกหัวไอ้สิทธิ์ขึ้นมากดด้วย357ปุ้งปุ้งปุ้งเข้าหน้าอกโอ้โหไอ้เหิมหานมึงทำอย่างนี้ทั้งมึงทั้งกูคุกแน่นอนเลยแล้วนักข่าวก็ตามมากับมึง
เออแล้วยังไงอ่ะ
เขาก็ตั้งทนายฟ้องเรา
ครับ ใครเป็นคนตั้งทนายญาติใช่ไหม
ญาติเขาอะญาติเขาก็ตั้งทนายฟ้องเราว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครับ
แต่อาปฏิเสธว่ามันแย่งปืนผมอาเนี่ยพอจะสู้คดีได้แต่เหิมหานเนี่ยจะไม่โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นนะเพราะไอ้นี่ตายไปแล้วจะฆ่าผู้อื่นได้ยังไงเราแจ้งไปแล้วว่าวิสามันคนร้ายตายหงายท้องอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหิมหานอาจจะข้อหาทำให้เสียทรัพย์มั้งเพราะไปยิงศพเขามันไปยิงซ้ำศพอะแต่เขาตั้งข้อหาเอาฟาดเราก็บอกไอ้เหิมหานไม่เกี่ยวเพราะไอ้นี่มันตายแล้วไอ้เหิมหานทำปืนลั่นซ้ำไปอีก3
อืม อ๋อ อ่า
นัด
ครับ
มันไม่ลั่นหรอกปืนลูกโม่มันลั่นไม่ได้หรอกก็เลยบอกกับญาติเขาว่ามันฆ่าเขามา17
อืม
ศพรวมอีก3 ศพเป็น20 แล้วมึงจะปกป้องญาติมึงเหรอถ้าอย่างนั้น
อืม อืม
ไอ้ มึงกับกูเป็นศัตรูกันตั้งแต่วันนี้